เมื่อวานนี้เรารายงานข่าวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคนร้ายเนี่ยขึงเส้นลวดไว้กลางถนนเลยใช่ไหมครับหวาดเสียวอันตรายจริงๆที่สูงเนินจังหวัดนครราชสีมาก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันครับมีชายหญิงคู่หนึ่งก็ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ซ้อนท้ายกันมาที่ทางเปลี่ยวๆปรากฏว่ามีคนร้ายดักปาก้อนหินใส่ไปดูภาพกันครับ
ค่ะ
อุ้ย มันโยนอะไรใส่
ใครวะ
เมื่อกี้เนี่ย
ทำไงดีวะ
เรารถเป็นไรไหม
ทำไงดี
จอดก่อนดู มันโยนอะไรใส่เมื่อกี้นี่
ไม่รู้
โอ้ยกูสงสารรถกูเถอะ
ขออภัยครับผู้ชมครับขับรถยนต์กันมานะผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็ขับรถโดยสารกันมาครับแล้วปรากฏว่ามีใครก็ไม่รู้ว่าปาก้อนหินใส่รถยนต์คันนี้ครับวิ่งอยู่บนถนนบ้านหนองบอนตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาคือจะเห็นได้ว่ามืดมากเลยนะครับเป็นทางเปลี่ยวๆเลยนะพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ไหลทางคือเหมือนจอดรออยู่แล้วอ่ะคือถ้ารถใครผ่านมาก็ปาใส่เลยว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะครับแล้วผู้เสียหายขับผ่านมาพอดีถูกคนร้ายปาก้อนหินใส่รถฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายเสียงดังสนั่นเลยนะครับแล้วผู้เสียหายก็จอดรถข้างทางเพื่อจะไปดูว่ารถเสียหายตรงไหนบ้างชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ตามมาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามมาปาก้อนหินใส่อีกเป็นครั้งที่สองถูกด้านฝั่งคนขับเมื่อกี้ตอนแรกดูฝั่งผู้โดยสารด้านข้าง
ค่ะ
นะพอขี่รถตามมาปาอีกครั้งหนึ่งฝั่งคนขับครับเสร็จแล้วก็ขี่หนีหายไปในความมืดทีมข่าวของเราพร้อมกับผู้เสียหายครับคือนางสาวชนิดาอายุ 28 ปีไปที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งแล้วเล่าให้ฟังว่าคืนนั้นเนี่ยกำลังขับรถไปบ้านเพื่อนก็ใช้เส้นทางสายรองไปถึงที่เกิดเหตุเห็นชายต้องสงสัยยืนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ไหลทางจุดนี้ครับเธอชี้นักข่าวดูว่าเนี่ย จอดรถจักรยานยนต์แล้วก็ยืนรออยู่ตรงนี้แล้วก็ปาก้อนหินใส่เธอได้ยินเสียงของแข็งเนี่ยกระทบตัวรถทำให้กระจกประตูซ้ายฝั่งข้างคนขับแตกร้าวพอจอดรถลงไปดูปรากฏว่าถูกชายคนนี้มาซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ
เขามีรูปร่าง ผอมๆค่ะ แล้วก็เหมือนจะขี่เป็นรถ ยี่ห้อเวฟแต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นรุ่นไหนค่ะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุอ่ะหนูได้ไปมีเรื่องกับใครไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรเนาะ
ไม่มีค่ะ
ทีนี้ตอนแรกว่าไอ้ปาก้อนหินใส่แต่เมื่อสักครู่เห็นภาพใช่ไหมครับเหมือนอาจจะไม่ใช่ก้อนหินหรือเปล่าอาจจะเป็นเหมือนกับเป็นเศษยางมะตอยที่เก็บได้จากข้างทางครับแล้วก็ปาใส่นี่วัตถุที่มาปาใส่รถของเธอนะครับสาเหตุผู้เสียหายคาดว่าน่าจะทำให้รถเกิดอุบัติเหตุแล้วมาปลดทรัพย์หรือทำให้ผู้เสียหายจอดรถแล้วมาชิงทรัพย์หรือเปล่า
ค่ะ
คือเหมือนต้องการหวังต่อทรัพย์สินน่ะ
แต่ก็จะมีนะบางคนก็คึกคะนองมาปาเล่นๆอย่างนี้ก็เคยได้ยินเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เป็นไปได้เนี่ยนะครับไปแจ้งความไว้แล้วนะครับที่สภ.สูงเนินตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบเร่งล่าตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีคาดว่าคนก่อเหตุเนี่ยก็น่าจะอยู่ในพื้นที่นั่นแหละครับ
อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ